ลุงเชามาแล้วจ้า ไม่เอียงเอย คุยบ้านเมืองเข้าใจ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน เจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ทาง TalkPodcastThailand วันนี้ผมมีคำถามหนึ่งที่อยากจะยิงตรงถึงทุกท่านเลยครับ การเมืองไทยกำลังจะเปลี่ยนขั้วอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วจริงหรือ เสียงปี่กลองเลือกตั้งปี 2569 มันดังเร็วเหลือเกินนะครับพี่น้อง และที่ดังที่สุดในห้วงเวลานี้ คงหนีไม่พ้นการประกาศความพร้อมของพรรคประชาชน หรือที่หลายคนยังติดปากเรียกว่าพรรคส้มรุ่นที่ 3 เขาเปิดโรดแมปเปิดยุทธศาสตร์ ตั้งเป้าหมายที่จะบวกสสอีก 100 เขต ในการเลือกตั้งครั้งหน้า พี่น้องลองคิดดูนะครับ หากทำได้จริง หมายความว่าเขาพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ชนิดที่พรรคการเมืองทุกขั้วต้องจับตาอย่างไม่กระพริบตาเลยทีเดียว หัวใจสำคัญของการประกาศในครั้งนี้ คือคำว่า know how ครับ know how คืออะไร แล้วมันต่างจากอดีตอย่างไร วันนี้ลุงเชาจะพาพี่น้องมาเจาะให้ลึก ไปดูกันว่าพรรคนี้เขาเตรียมตัวพร้อมบริหารประเทศได้ทันทีตามที่ประกาศไว้จริงหรือไม่ พี่น้องครับ สิ่งที่พรรคประชาชนประกาศในงานประชุมใหญ่วิสามัญที่ปทุมธานีเมื่อเร็วๆนี้ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อ แต่มันเป็นการประกาศยกระดับตัวเองเข้าสู่โหมดผู้เล่นหลัก ที่ไม่เน้นแค่การต่อสู้ทางอุดมการณ์แต่เน้นความสามารถในการปฏิบัติ หัวหน้าพรรคคนปัจจุบัน คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเขาได้สรุปเส้นทาง 8 ปีของพรรคส้มไว้อย่างน่าสนใจนะครับ ยุคแรกพรรคอนาคตใหม่ เขาเรียกว่า No Why รู้ว่าทำไมต้องมีพรรคนี้ เพื่อยุติรัฐประหารเพื่อทลายทุน ผูกขาดเป็นการจุดไฟอุดมการณ์ในหมู่คนรุ่นใหม่ ยุคที่สองพรรคก้าวไกล เขาเรียกว่า No What รู้ว่าต้องทำอะไร ด้วย 300 นโยบายที่ครอบคลุมสังคม และเป็นหมัดเด็ดที่ทำให้พรรคคว้าชัยอันดับหนึ่ง และยุคที่สามพรรคประชาชนที่กำลังเดินอยู่ เขาเรียกว่า Know How คำถามคือเราจะทำอย่างไร ลุงเชาวิเคราะห์นะครับ การประกาศ Know How นี้ คือการแก้จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของพรรคส้ม ที่ถูกวิจารณ์มาตลอดว่า เก่งแต่วิชาการ พูดเป็นแต่ทำไม่เป็น ครั้งนี้เขาต้องการแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่อีกต่อไป พวกเขามีทั้งนโยบาย ทีมงาน และแผนปฏิบัติการที่พร้อมลงมือทันที เป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นที่ชัดเจนว่า เราพร้อมเป็นรัฐบาลจริง ทีนี้มาดูแผนปฏิบัติการที่ว่ากันนะครับ มันไม่ใช่แค่คำพูด แต่เขาลงรายละเอียดในระดับยุทธศาสตร์เลยทีเดียว พรรคประชาชนวางแผนจะโกยสสเพิ่ม 100 เขต จากเดิมที่ได้มา 112 เขต ถ้าทำสำเร็จเก้าอี้สสจะพุ่งไปที่ 200 กว่าที่นั่ง เป็นตัวเลขที่ท้าทายและสะท้อนความมั่นใจในการเข้าสู่อำนาจอย่างเต็มตัว ยุทธศาสตร์ที่เขาใช้เรียกง่ายๆว่า 4 คอครับพี่น้อง คานดิเกต ต้องวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของพรรคอื่น คอคะแนน ต้องเพิ่มฐานคะแนนจากกลุ่มที่ไม่เคยเลือก คอเครือข่าย ต้องสร้างฐานรากพรรคให้เข้มแข็งในระดับท้องถิ่น คอกันดิเกต ต้องคัดเลือกผู้สมัครที่มีศักยภาพ นี่เป็นการทำงานแบบพรรคอาชีพเต็มรูปแบบ ไม่ได้พึ่งพาแค่กระแสหรือความนิยมของตัวบุคคล แต่ใช้อุดมการณ์ร่วมเป็นจุดแข็งในการขับเคลื่อน และที่สำคัญกว่านั้นคือ 5 นโยบายแกนหลัก ภายใต้แคมเปญมีเราไม่มีเทา มีเราไม่มีเทา เน้นปราบปรามโทรกรมการเมืองผู้คนในรัฐบาลทำลายทุนสีเทา สร้างรัฐโปร่งใส นี่คือหัวใจที่ประชาชนอยากจะเห็นที่สุด มีเรามีคุณภาพชีวิตที่ดี พูดถึงสวัสดิการ การศึกษา สิ่งแวดล้อม มีเรามีเศรษฐกิจใหม่ เน้นเศรษฐกิจดิจิตอล นวัตกรรม สนับสนุนผู้ประกอบการรุ่นใหม่ มีเรามีประชาธิปไตย ปฏิรูปกองทัพ รัฐธรรมนูญ กระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น มีเราประเทศไทยมีอนาคต ปฏิรูประบบราชการ ยกระดับทักษะแรงงาน ลุงเชาเห็นว่านโยบายเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่หัวข้อ แต่เขาบอกว่ามีแผนปฏิบัติการในทุกกระทรวง และจะเปิดตัวว่าที่รัฐมนตรีหลังยุบสภา นั่นแปลว่าเขาพร้อมถึงขั้นที่จัดสรรตัวบุคคลสำหรับทุกเก้าอี้รัฐมนตรีแล้วนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ การที่พรรคการเมืองแสดงความพร้อมได้ถึงขนาดนี้ เราในฐานะประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ก็ต้องให้ความสนใจอย่างยิ่งนะครับ แต่การเมืองมันมีมิติที่ซับซ้อนกว่าแค่แผนงาน การเปลี่ยนจาก know what คือรู้ว่าต้องทำอะไร ไปสู่ know how รู้ว่าต้องทำอย่างไร มันคือการเปลี่ยนจากผู้วิจารณ์ ไปเป็นผู้ลงมือทำ โจทย์ที่ท้าทายที่สุดของพรรคประชาชน ไม่ใช่เรื่องการได้สสเพิ่มอีกกี่คน แต่คือเรื่องของการบริหารจัดการจริง การขับเคลื่อนนโยบายปฏิรูปที่ต้องฝ่าด่านระบบราชการที่ซับซ้อน กลุ่มผลประโยชน์เก่าๆที่ยังรากลึก และที่สำคัญที่สุดคือ การบริหารความสัมพันธ์ในเวทีโลก ที่ไม่อิงอยู่กับอุดมการณ์อย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของผลประโยชน์แห่งชาติ รู้แล้วทำได้ นั่นคือโนว์ฮาวที่แท้ ใจต้องแน่ปณิธานต้องชัดเจน การเมืองคือทางเดินที่ต้องฝ่าความยากเข็ญมิใช่เพียงพูดเป็น แต่ต้องทำให้เป็นจริง ดังนั้นสิ่งที่พรรคประชาชนประกาศคือ การเปิดศึกเลือกตั้งล่วงหน้า เป็นการส่งสัญญาณให้พรรคคู่แข่งต้องเร่งเครื่อง และเป็นการสร้างความหวังให้ประชาชนผู้ใฝ่ฝันการเปลี่ยนแปลง โนว์ฮาวที่แท้จริง จึงไม่ใช่แค่มีแผนงานที่สวยหรู แต่คือเจตจำนงทางการเมืองที่แท้จริง ที่จะสามารถทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้จริง ท่ามกลางกระแสคลื่นแห่งความขัดแย้ง และความเปลี่ยนแปลงทั้งในและนอกประเทศครับพี่น้อง สรุปแล้วนะครับ การประชุมของพรรคประชาชนครั้งนี้ คือจุดเริ่มต้นของการเลือกตั้งครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทยอีกครั้ง พวกเขากำลังเล่นเกมรุก ด้วยการแสดงความพร้อม และการวางยุทธศาสตร์ที่เฉียบคม เป้าหมายบวก 100 เขต ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่เป็นแผนที่ที่ต้องใช้ทั้งใจและฝีมือ เพื่อที่จะก้าวขึ้นไปแตะขอบฟ้าของอำนาจบริหารได้อย่างเต็มภาคภูมิ เราในฐานะประชาชนต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ฟังทุกนโยบาย ดูทุกแผนงาน และตัดสินใจด้วยเหตุผลว่า ใครกันแน่ที่มีโนว์ฮาวที่จะนำพาประเทศไทยก้าวข้ามความท้าทายในยุคนี้ไปได้ครับพี่น้อง สำหรับวันนี้เวลาของเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ ณ เมืองคอนก็หมดลงแล้วนะครับ ลุงเชาขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านที่สมัครเป็นสมาชิกช่องลุงเชา เพื่อนำเงินไปสนับสนุนการศึกษาโรงเรียนสาธิตยานากาวา ทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทย หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนนะครับ เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึกพูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า
คนจริงไม่เมินเฉยเลย พูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย ลุงเชามาแล้วจ้าไม่